พายุฝนที่พัดถล่มเขตเมืองลำปางช่วงเย็นเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหลายหลังเลยนะคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันนะคะก็คือสภาพบ้านเรือนประชาชนชุมชนศรีชุมป่าไม้พายุฝนลมพัดช่วงเย็นเมื่อวานค่ะหลังคาฝ้าเพดานปลิวขึ้นฟ้าไปแล้วไปไกลด้วยนะคะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าได้รับความเสียหายแล้วบ้านหลังหนึ่งถูกพายุพัดหอบเอาโครงหลังคาบ้านลอยบนฟ้าปลิวไปนู่น80 เมตรสภาพเป็นแบบนี้เลยค่ะนอกจากนี้ยังมีต้นไม้หักโค่นล้มขวางถนนป้ายโฆษณาก็มีการล้มทับฟาดสายไฟฟ้าก็เลยทำให้ไฟฟ้าดับหลายจุดนะคะน้ำท่วมก็มีชุมชนได้รับความเสียหายด้วยส่วนที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาก็ไปช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาเพราะว่าไม่ได้มีไฟดับแค่จุดเดียวค่ะมีอีกหลายจุดชาวบ้านเดือดร้อนไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะมีรายงานนะคะว่ามีการขับขี่รถไปชนกับต้นไม้ที่ล้มขวางถนนได้รับบาดเจ็บกันไปก็มีเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งเตือนให้ระมัดระวังในการสัญจรในพื้นที่ประสบภัยแล้วฝนที่ตกลงมาเนี่ยยังทำให้มีน้ำท่วมรอการระบายในถนนหลายสายในเขตอำเภอเมืองลำปางด้วยค่ะ
ช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของพวกลมอะไรต่างๆหน่อยนะครับก็พวกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เกินควบคุมนะแต่สิ่งที่ทำได้เนี่ยนะฮะก็เหมือนดูหน่อยว่าต้นน่ะมันเปราะบางหรือเปล่า
แข็งแรงไหม
มันยังมีความแข็งแรงมันยืนต้นจะตายแล้วหรือเปล่ามันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แล้วเพราะว่าถ้าเจอลมแล้วเนี่ยมันอาจจะล้มลงมาได้ง่ายไงส่วนสิ่งที่จะทำได้อย่างนึงก็คือบ้านเรือนเราอ่ะก็อาจจะต้องสำรวจนิดนึงพอเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับมันยังแข็งแรงไหมหลังคาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ